สวัสดีค่ะวันนี้หมอเจษก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ มีเขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์นะคะ กับการลดน้ำหนักลงไปทั้งหมดเกือบ 20 กิโลนะคะ โดยที่เราก็ไม่ได้มีการจะต้อง ออกกำลังกายที่มากนะคะ ก็แค่เป็นการออกกำลังกายในแต่ละวันคือเบาๆในแต่ละวัน เช่นเดินขึ้นบันไดนะคะ แล้วก็ เดินเร็วๆอะไรอย่างนี้นะคะ ในรอบๆบริเวณ คือก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนนะคะว่าตัวหมอเจษเองนะคะ อันนี้เป็นประกาศนียบัตรนะที่ได้ เรียนแพทย์แผนไทยนะคะ อันนี้นะคะ เรียนแพทย์แผนไทยมาเป็นประกาศนียบัตรผลการเรียนยอดเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็หมอเจษจบ ด้าน Nutrition นะคะ Nutrition Diet and Health Science นะคะ วิทยาศาสตร์สุขภาพอาหารเสริมนะ เกียรตินิยมนะคะ จาก Ashford College มลรัฐจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ และปัจจุบันนี้นะก็กำลังศึกษาต่อนะคะ แพทย์แผนปัจจุบันนะ ที่ประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะคะ ก็กำลังศึกษาอยู่ค่ะ Doctor of Medicine นะคะก็แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้จบวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตมานะคะ จาก Atlantic International University นะคะมลรัฐฮาวาย เมืองโฮโนลูลู ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เมื่อก่อนเนี่ยหมอเจษอ้วนมากเลยเห็นไหมคะนี่ อันนี้คือรูป หมอเจษเองนะคะ ตั้งแต่สมัย หลายปีที่ผ่านมานะ น้ำหนักเยอะมากเกือบ100กิโลนะคะ อันนี้ได้ไปถ่ายหนังสือนะคะ เป็นการสัมภาษณ์นะคะจะให้ดูเนาะ นี่ ข้างในเป็นบทสัมภาษณ์นะคะ นี่ค่ะ น้ำหนักเยอะมากเลยเห็นไหมคะนี่ เกือบ100กิโลเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อ้วนมากนะคะ ก็ได้ลองผลิตภัณฑ์กับตัวเองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นี่ค่ะ 7 Day Fat Burner เนาะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่สถาบันทางด้านอาหารเสริม แล้วก็สุขภาพของสหรัฐอเมริกา เป็นผู้ผลิตขึ้นมานะคะ ซึ่งหมอเจษใช้เมื่อตอนอยู่อเมริกาตั้งแต่ปี 2004-2005 เนาะก็ได้ลดน้ำหนักลงมาทั้งหมดนะ 20 กิโลนะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆ ลดลงลดลงลดลง โดยไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆต่อสุขภาพเลยนะคะ และปัจจุบันนี้ก็ได้ทำเป็น IF นะทำ IF ก็ 18/6 นะ เพื่อเป็นการคงไม่ให้เราน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะว่า คนเราเนี่ยเมื่ออายุเพิ่มขึ้นกระบวนการเมตาบอลิซึมเนี่ยมันก็ลดลงนะ ก็ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นง่ายๆนะ แต่ว่าตัวช่วยที่ดีของ หมอเจษนะใช้มาตั้งแต่ปี 2004 แล้วก็ขายดีมากตั้งแต่ปี 2004 นะก็คือ 7 Day Fat Burner ตัวนี้นะ เป็นแคปซูลนะคะ ของอเมริกาค่ะ ฝานี่ก็เป็นซีลอย่างดี เพื่อนๆสนใจก็ถามได้นะคะ ยินดีให้คำปรึก